ที่ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล นางสำลี ลัคนาวงศ์ นายก และเจ้าหน้าที่ได้ต้อนรับคณะชนกลุ่มน้อยชาวมานิจำนวน 30 คน นำทีมโดยคุณลุงคนึง จันแดง และครูนัท ณัฐนันท์ อมเพียร คุณครูจิตอาสา ซึ่งทั้งสองท่านเป็นบุคคลที่ชาวมานิกลุ่มนี้ให้ความไว้วางใจ โดยการออกจากป่าในครั้งนี้ เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับชาวมานิ ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในพื้นที่จังหวัดสตูล ได้เรียนรู้แปลงเกษตรบนพื้นที่ 4 ไร่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง ที่ได้เนรมิตเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร ปศุสัตว์ รวมทั้งด้านการท่องเที่ยว สร้างความชื่นชอบและตื่นตาตื่นใจให้กับชาวมานิ เด็กๆ และครอบครัวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ชาวมานิได้มีโอกาสเก็บผักจากแปลง โดยเฉพาะผลบวบ การให้อาหารปลาภายในบ่อเลี้ยง รวมถึงการชื่นชมความสวยงามของไม้ดอก ไม้ประดับ ที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม หลังจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาเรียนรู้ยังบ่อเต่าน้ำจืด สร้างความสนุกสนานในการทัศนศึกษาในครั้งนี้ได้ไม่น้อย โดยชาวมานิหลายคนสนใจ อยากจะมีแปลงผัก บ่อเลี้ยงปลาไว้ที่ทับของตนเอง แต่ก็ดูจะเป็นเรื่องยาก เพราะด้วยสภาพพื้นที่และเด็กๆที่ซน ชอบรื้อถอนทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ชาวมานิบอกว่า เคยกินผลบวบ เพราะชาวบ้านเอามาให้กิน ก็อยากจะปลูกไว้ที่ทับของตนเอง แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะปลูกได้หรือไม่ เพราะเคยปลูกผักอื่นๆแล้ว เด็กๆชอบรื้อถอนต้นไม้ทิ้ง และชื่นชอบสถานที่แห่งนี้มาก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาอีก
วันนี้จะเอาไปทำอะไรกินคะ
เอาต้ม
เอาไปต้ม
เอาไปผัด ผัดก็ต้ม ต้ม
ค่ะ ดูแล้วนี่กินได้กี่คนคะแบบนี้ หรือต้องพอไหม
กินหลายคน
ได้หลายคนนะคะ วันนี้มาที่นี่เป็นไงบ้าง สวยไหมดอกทานตะวัน
สวย
สวย อยากมาอีกไหมคะ เอาไปปลูกที่ทับได้ไหมทานตะวันนี่
ปลูกได้
ปลูกได้เนาะ
ปลูกไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ปลูกได้ เด็กมันตัด
อ๋อ
ด้านนางสำลี ลัคนาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง เปิดเผยว่า ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีทั้งปศุสัตว์ แปลงผัก ไม้ดอกไม้ประดับ ให้ชื่นชมความสวยงามของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเมื่ออบต.กำแพงทราบข่าวว่าชาวมานิจะมาศึกษาดูงาน จึงจัดรถไปรับ โดยเชื่อว่าการเดินทางมาเรียนรู้ในครั้งนี้ทำให้เขาสามารถไปปลูกผักเป็นอาหารทานเองได้ เหลือจากทานแล้วก็ยังสามารถขายได้อีกด้วย
ยิ้มมั่งตา
สำหรับวันนี้นะคะได้ต้อนรับคณะมานิ นะคะ ก็อยากให้เขามาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องการ เอาตัวรอด เอาชีวิตรอดจากการที่ไปอยู่ในป่า อย่างเช่น อาหารกินเอง ปลูกผักกินเอง จะได้สอนเขาว่าเนี่ย พืชชนิดนี้ปลูกแบบไหนอย่างไร เพื่อที่จะเขาได้ หา ของที่มาเลี้ยงชีพของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะทำได้ในโอกาสต่อไปก็อาจจะต่อยอดเป็นนำมาขายในตลาดเป็นการหารายได้เลี้ยงชีพให้กับครอบครัวเขา อีกนะคะ ได้เลยค่ะ
ครูนัทนางณัฐนันท์อมเพียร คุณครูจิตอาสาเปิดเผยว่า การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชาวมานิ ก็เพื่อนำไปปรับใช้ในทัพ มีอาหารที่ยั่งยืนตลอดทั้งปี หากเหลือก็นำมาขาย โดยให้ความสนใจในการปลูกผัก เลี้ยงปลา และแปลงดอกไม้ ซึ่งยอมรับว่าเขาให้ความสนใจในการที่จะเรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าอดีตที่ผ่านมา เชื่อว่าอนาคตช่องว่างระหว่างคนเมืองกับชาวมานิจะแคบลง
มองว่าชนกลุ่มน้อยมานี่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในสังคมมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ มีความพร้อมมากกว่าเมื่อก่อนค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เพราะว่าต่อไปเนี่ยมานิกับคนเมืองเนี่ย คนป่าคนเมืองเนี่ย ช่องว่างจะแคบลงทุกทุกครั้งทุก ทุกทีทุกทีเข้าไปนะคะ ก็เลยต้องเขาต้องเรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างนอกด้วยค่ะ เพื่อไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ
ส่องใต้นิวส์รายงาน